เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับสำหรับใครที่แบบอยากกิน tsukemen ผมลองซื้ออันนี้ไปด้วยดีกว่าว่ะผมอยากกินอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปรีวิว tsukemen นี่ เรามีเส้น อันนี้เส้นอูด้งอันนี้เส้นอูด้งนะครับ อันนี้ก็เส้นอูด้งต้ม อันนี้เส้นโซบะ ซารุโซบะ ส่วนอันนี้ล่ะอันนี้มัน37 บาทอันโอ้โห อันนี้200 กรัม37 บาท ไอ้นี่180 กรัม29 บาท กูซื้อของญี่ปุ่นดีกว่าถ้างั้นน่ะ เอาไปสัก2 ห่อแล้วกัน นี่นะครับเราได้เส้นมาแล้วก็มีน้ำซุปแล้วก็มี คอหมู ถึงจะไม่มีชาชูแต่ก็ใช้คอหมูแทนแล้วกันนะ ฮะไอ้เหี้ย หน่อไม้ญี่ปุ่น แม่งขาดไม่ได้เลยเว้ย tsukemen แม่งต้องมีหน่อไม้ญี่ปุ่น ramen ก็ต้องมีหน่อไม้เนี่ยมันไม่มีหน่อไม้ดองว่ะ ไม่มีหน่อไม้นะไปจ่ายเงินดีกว่าโอเคครับทุกคนออกมาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับเข้าบ้านกันแล้วก็ เราจะลองทำ tsukemen กันนะฮะ ถึงจะไม่มีชาชูถึงจะไม่มีหน่อไม้แต่เราก็จะกิน tsukemen หมูต้ม <laughs> ไปเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะฮะเริ่มจากไอ้นี่มันบอกว่าวิธีทำก็คือไอ้ถุงไอ้ตัวถุงอันนี้นะครับก็คือมันเป็นได้ทั้งน้ำซุปของ tsukemen แล้วก็เป็นได้ทั้ง ซุปของ ramen นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันเป็น tsukemen เนี่ยก็คือไอเนี่ย1 ซองต่อน้ำ100 มิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ramen นะครับก็จะต้องไอเนี่ย1 ซองต่อน้ำ250 มิลลิลิตรนะฮะ ทีนี้ปัญหาคือผมไม่มีถ้วยตวงเว้ยคำว่า100 มิลลิลิตรคือมันขนาดไหนวะ วันนี้นะครับ วัตถุดิบของผมก็มีแค่ สันคอหมูสไลด์300 กรัม เส้น1 ห่อคือถ้ามันไม่พอก็ค่อยกินกับข้าวแต่คือผมอะเริ่มขี้เกียจเว้ยคำถามของผมก็คือปกติแล้วคนญี่ปุ่นอะไอ้นี่ก็คือจะเป็น1หม้อต้มเส้นก็จะเป็นใช้อีกหม้อนึง ไอ้ทำหมูเนี่ยก็จะอีกหม้อนึงนะฮะแต่ทีเนี้ยผมอยากให้แม่งเป็น multifunction ว่ะคือกูขี้เกียจเปลี่ยนหม้อ กูก็เลยคิดว่ากูจะเริ่มจากต้มไอ้นี่แล้วก็ต้มหมูเทน้ำออกเอาไปเทน้ำออกก่อนแล้วก็เอาไอ้ที่เนี่ยใส่ลงไปในน้ำซุปตรงนั้นหวังว่ามันจะแดกได้นะคือถ้ามันไม่อร่อยอ่ะอย่าโทษไอ้ผลิตภัณฑ์อันนี้โทษที่กูทำไม่เป็นก็คือผมใส่น้ำไปประมาณก้นหม้อคือไม่รู้ว่าแม่งขนาดไหนว่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือด ดูซิว่าเส้นมันทำกันยังไงเส้นเนี่ยครับมันเป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วมันก็มีไอ้สติกเกอร์ภาษาไทยแปะไว้ให้แต่ผมอยากบอกว่าไอ้สติกเกอร์ภาษาไทยอ่ะแม่งไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยเว้ยนอกจากบอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยกี่กรัม แม่งไม่บอกแม้กระทั่งวิธีทำวิธีอุ่นว่ามันต้องอุ่นเท่าไหร่อะไรยังไงซึ่ง ทางญี่ปุ่นน่ะเขามีมาละเอียดเลยแต่มึงอ่ะเสือกแปะทับไอ้เหี้ยนี่ไว้แล้วกูจะรู้ยังไง คำถามคือไอ้เหี้ย tsukemen อ่ะมันเหมือนหมี่เย็นเว้ยคือถ้าทุกคนเห็นอ่ะมันเหมือนบะหมี่เย็นนะครับแต่ว่า ถ้าอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยนี่มันเย็นอยู่แล้วอ่ะแล้วมันต้มมาแล้วอ่ะ มันต้องต้มอีกไหมวะ <laughs> คือผมไม่รู้ว่ามันต้องต้มไหมแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่บอกว่ามันต้องต้มนะมันบอกแค่ว่าคุณเอาไปผัดได้เลยก็คือใส่น้ำมันฉีกซองแล้วก็ไอ้เหี้ยนี่ใส่ลงไปแล้วมันก็ผัดผัดผัดก็คือแดกได้เลยคำถามของผมก็คือกูไม่ต้องการจะผัดกูจะกินแบบอย่างเงี้ยเนี่ยแยกเส้นอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามันเป็นหมี่เย็นอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยมันเป็นบะหมี่ก้อนแข็งๆอยู่แล้วอ่ะคือกูเอาออกใส่ซองแล้วก็เอาออกจากซองแล้วก็ใส่จานแดกได้เลยป่าวะเอาเป็นว่ากูจะไม่ลวกกูจะทำแบบที่กูเคยไปกินที่ญี่ปุ่นก็คือเขาอ่ะเอาบะหมี่เนี่ย เส้นสดๆนะครับไปลวกน้ำร้อนพอลวกเสร็จให้มันสุกปุ๊บนะครับเขาจะเอาขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปแช่ในน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นจัดเพื่อให้เส้นมันสติ๊กให้มันกรอบให้มันกรุบแบบเหมือนผักอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเสิร์ฟมาแบบเย็นๆครับส่วนไอ้ซุปอ่ะเขาก็จะให้ร้อนๆแล้วก็มีหมูมาให้ผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมาเอาเป็นว่าผมจะไม่ต้มเส้นผมจะไม่ต้มไอ้เหี้ยนี่นะผมจะเอาไอ้เหี้ยนี่ใส่จานกูใส่จานเลยเดี๋ยวจะหาว่ากูโกหกแล้วคือกูก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นวิธีทำที่ถูกต้องหรือเปล่า นี่ครับก็ระหว่างรอหมูสุก หมูก็จะประมาณนี้นะครับก็เอาไปต้มแบบโง่ๆเลยเราก็จะหมูขึ้นมาใส่จานนะครับแล้วก็จะเอาไอ้เหี้ยนี่ใส่ลงไปในหม้อเสร็จ พร้อมกินคือที่ต้องต้มหมูนานนะเพราะว่าถ้ามันไม่สุกอ่ะมึงอาจจะหูดับได้หลังจากที่ผมเอาน้ำออกเล็กน้อยนะครับก็จะใส่ซุปเข้มข้นลงไปเฮ้ยชิบหายแล้วว่ะทุกคน ผมว่าน้ำมันเยอะไปว่ะอาจจะต้องไอ้เหี้ยซุปเข้มข้นมันโคตรอร่อยเลยเว้ย ไปไปมาๆมันจะเป็น ramen แล้วว่ะเหมือนผมใส่น้ำเยอะไปนิดนึงชัดเลยไอ้เหี้ยกูได้ ramen ไอ้สัตว์ นี่นะฮะไอ้เหี้ยกูได้ ramen แทนว่ะไอ้เหี้ยน้ำซุปมันแบบเยอะมากเลยว่ะเอาเส้นลงไปแล้วนะครับ เหมือนผมใส่น้ำเยอะไปอะครับคือถ้าเกิดว่าใส่น้ำพอดีอะคือแม่งอร่อยแบบอร่อยเลยเว้ยด้วยความที่ผมใส่น้ำเยอะไปมันก็เลยจะจืดๆนิดนึงครับก็คือซดน้ำซุปได้แหละ perfect เลยว่ะ Perfect perfect แบบ perfect จริงเลยครับมาทุกคนมาดูกันนี่ก็คือ ramen แล้วกัน <laughs> เป็นแบบ ramen แบบโล่นๆอ่ะไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคครับงั้นวันนี้ผมขอตัวไปกินข้าวนะครับถ้าผมนึกเมนูอะไรได้ผมก็จะเอามาลงให้แล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้า